สวัสดีค่ะ จากปัญหาน้ำท่วมหรืออุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ ท้องที่ในประเทศไทย โดยเฉพาะมหาอุทกภัยใหญ่ที่เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เมื่อปลายปีพ.ศ. 2568 นะคะ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับชีวิต ร่างกาย ทรัพย์สิน ระบบเศรษฐกิจ แบบมหาศาล แบบที่ไม่อาจจะประเมินค่าได้เลยค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนั้น ทั้งภาครัฐบาลและภาคเอกชน ได้ระดมสรรพกำลังในการช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีมิจฉาชีพที่อาศัยจังหวะของการเกิดอุทกภัยทำการลักทรัพย์ผู้ที่รับความเดือดร้อนอยู่แล้ว แล้วพวกเขาจะได้รับโทษอย่างไรบ้างในทางอาญา วันนี้อัยการจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ต้องแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับความผิดฐานลักทรัพย์ก่อนนะคะ ความผิดฐานลักทรัพย์ มีความหมายว่าการเอาไปซึ่งทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย โดยเจตนาทุจริตค่ะ ความผิดฐานลักทรัพย์ เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 334 นะคะ เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน หมายความว่าไม่อาจที่จะยอมความกันได้ค่ะ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 ได้ระวางโทษไว้ว่า ผู้ที่กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากผู้ใดก็ตามกระทำผิดฐานลักทรัพย์โดยมีเหตุฉกรรจ์ เหตุฉกรรจ์เป็นอีกคำหนึ่งทางกฎหมายนะคะ เหตุฉกรรจ์หมายความว่า ลักษณะหรือสภาพแวดล้อมพิเศษที่ทำให้การกระทำนั้นร้ายแรงขึ้นค่ะ ผู้นั้นต้องรับโทษหนักขึ้นนะคะ ซึ่งการลักทรัพย์ในเหตุอุทกภัยนั้นก็เป็นหนึ่งในเหตุฉกรรจ์ของความผิดฐานลักทรัพย์นั่นเองค่ะ การลักทรัพย์ในเหตุอุทกภัยค่ะ ต้องระวางโทษตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 335 วงเล็บ 2 นะคะ ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาท ถึง 100,000 บาทค่ะ ซึ่งก็เป็นโทษที่หนักขึ้นกว่าการลักทรัพย์ธรรมดานะคะ เหตุที่ต้องมีกฎหมายข้อนี้ก็เพื่อป้องกันการซ้ำเติมผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ มีปัญหาข้อกฎหมายปรึกษาสำนักงานอัยการใกล้บ้าน หรือโทรสายด่วน 1157 นะคะ ขอบคุณค่ะ